สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ภูแต้วมิวสิก หาอยู่หากินของคนบนป่าบนเขาทุกรูปแบบ <laughs> แต่มื้อนี้บ่ได้มาหากินครับ มื้อนี้เข้าป่าเพื่อสิมารับพระอาจารย์ เพราะว่าเมื่อ 2 วันก่อน พากันขึ้นมาส่งพระอาจารย์ เพิ่นมาตามหาสมุนไพร เพิ่นมาค้นหาสมุนไพรครับ ก็เลยมาส่งเพิ่น มากันห้าคน แต่นอนค้างคืนสาม ที่เหลืออีกสองกลับลงมาข้างล่าง ผ่านไป 2 มื้อก็เลยขึ้นมารับครับ ในระหว่างทาง เฮาก็ถือโอกาสเบิ่งวิวทิวทัศน์ ทัศนียภาพสวยๆงามๆจากธรรมชาติครับ ตามไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าครับผม โอ้ ไม้หาบ
เออ
เตรียมพร้อมแล้วบ่
เตรียมพร้อมเลย
โอ้ คือว่าไง เอาวางไว้ในจุดนี้
เออ
ลงมากะ
แบกเมือเลย
แบกเมือเลย ไม้หาบครับ จักของไผเฮ็ดไว้
ของตาแก่เพิ่นละ
โอ้ ของลุงแสบ
เออ เฮ็ดไว้แต่ชุดนั้นดิ เอาเสื้อละ
ไม้คาน ไม้คาน สมัยโบราณเขาเอิ้นไม้คาน <laughs> โอ้ อ่ะ ลุยครับ
คนมอบ่
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นบ่ สมอไปสิ
เออ เบิ่งเอาพี่น้อง บ่เคยเห็นต้นบักสมอก็เบิ่งเอาซะนี่ <laughs> เอาส่วนมากเห็นแต่หมากมันเด้ ต้นมันแทบบ่จักเลย ถ้าบ่แท้ๆนะ ต้นหมากสมอ กกสมอรอรักเขาว่า แซ่บ แซ่บ เจ้าเคยกินบ่หมากแหนนี่ ฮะ บ่เคยบ่ หมากแหนนี่คือ แต่ก่อนนะ ตอนอยู่บ้านใน อยู่บ้านเก่าเนาะ พอคนเฒ่าคนแก่เขาเอาไปย้อมแห นี่ละ
หมากอันนี้
เออ หมากแหน
เป็นสีได้ไหม
ฮะ
เป็นสีได้
มันก็เป็นสีน้ำตาลนี่แหละ
อ๋อ
เออ คือเอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็ไปหมักไว้นะ
โอ้ ให้ย้อมเสื้อได้
ย้อมเสื้อก็ได้ ย้อมแหได้ ย้อมเสื้อต้องได้
เหนียวเนาะ
เพราะสมัยก่อนในมันก็กินได้
บ่เคย
กินในมันคือหมากกระบกนี่แหละ คือหมากก่อนี่ คือกัน ในก็กินได้ครับ บักแหนครับ หายาก บ่ค่อยเห็นอะไรเดี๋ยวนี้ เพิ่งมาเห็นแหละครับ ข้างทาง
อยู่ภูสูงเนาะ
เออ
ภูตามทางภูสูงเนาะ
เริ่มแล้วครับ เริ่มสู่ทางชันแล้ว เริ่มบืนแล้วครับ บัดนี้เริ่มลอยแล้ว
หลงทางเลย
โอ้ มัวแต่ย่าง มัวแต่ย่างเลย ออกนอกเส้นทางแหละ
ขึ้นมาแล้วก็หินไง เนาะ ก็หินนะ
ฮะ พักจะเครื่องทางหมูนู้ <laughs> บ่ไหว
จ้าครับจ้า
มื้อ นี้บ่คือสองมื้อก่อนเพราะว่าสองมื้อก่อนพากันแบกสัมภาระขึ้นมามันได้พักตลอดทางเนาะ มื้อนี้พากันมาตัวเป้า แต่ตัวเป้าก็มีเป้ไปเป้มันอยู่ อย่างกี่ไร่ก็5 กิโลขึ้น เดี๋ยวหาโมงพักกันครับ
เก่งทางเด้อ โอ้ ไม่
อันนี้มาฮอตป่าโกะแล้วครับ พากันนั่งพักซะก่อน เบิ่งครับบรรยากาศ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มสูงชัน เฮาก็สิ เตรียมลอยแข้งลอยขาแล้วครับบัดนี้ ป่าไผ่โกะครับ ไป
ขอวิวไหม
เดินทางต่อครับ เดี๋ยวสิพา แวะเบิ่ง วิว
ผา
ทิวทัศน์สวยๆงาม
บ่ผาหำหดบ่
ๆฮะ
ผาหำหดตัว
ผาหำหดบ่
ว้าขึ้นไปมันผาหำหด
ว่าเป็นตายานเด้ผาหำหดมันนี่ไป เดี๋ยวไปเบิ่งครับอยู่ข้างหน้าแหล้วครับบ่ไกลดอก
นั่ง
สุดยอดเลยเนาะ สุดยอดธรรมชาติที่สวยสดงดงาม หน้าผายาวฮอดพุ้นแล้วครับ ประมาณ โอ้ยาวเติบเนาะน่าจะเป็นกิโลได้อยู่นะเนาะ สวยเลย ความสูงของหน้าผาประมาณ30 เมตรได้ เขาจะต้องขึ้นไปอีกพักหนึ่งพุ่นแล้วครับยังเหลืออยู่ประมาณ200-300 เมตรเนาะ กว่าสิ่งไปถึงยอดสูงสุดไป เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสภาพไปแวะเบื้องข้างหน้า เป็น
โอ้ โย มีเสียงตอบรับเลยนี่เสียงเลยบอก เอาละมันคือถึงอยู่ ขาหอยหามหดแล้ว
ฮอดผาหามฮดแล้วบ่
ขาหามหดแล้ว
ชื่อเป็นทางการวันนี้ชื่อนี่นะ หรือว่าเจ้าตั้งเอง
ตั้งไม่
ตั้งไม่ <laughs> ผาหำหดมันนะ <laughs> เอา เนี่ยครับถึงจุดที่ ชมวิวที่สวยที่สุด เห็นหมดครับ
เฮ้ยแม่นแหละ พี่น้อง คือข้างหน้าใส่ว่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เอาเซลฟี่ยังไงวะเนี่ย
อุ้ยเย้ย
เบิ่งครับ สุดยอดธรรมชาติที่สวยสดงดงามครับ ครับผม
เนาะ
อันนี้ก็ประมาณว่าตีนภูครับ
เยอะอีก
ที่มีให้มีสวน
มีตีนฟูอยู่เลยเหรอ
สวยสดงดงามครับ กำลังเซลฟี่ยังไงเลย <laughs> คนนำทางก็กำลังเซลฟี่ครับ นานทีจะขึ้นมาเนาะเขาว่านานทีปีหนเนาะ
แม่นแหละ
ดนๆจะขึ้นมาเท่านึง เอาให้เต็มที่ครับ มาเมื่อนั้นมันฟ้าวพด
อ้าวพอใจแล้ว หลายลูกพอใจแล้ววันนี้
จุดนี้น่าจะเป็นวัด
ใช่
นี่ทางแดงๆนี่เห็นปะ ที่แดงๆชัดเจนนี่เนี่ย นี่เห็นปะ
คนเต่าไป ไม่เราน้ำเนาะ
นี่ น่าจะเป็นทางมาวัดป่านะ
ขอโทษ นี่ใกล้ก็ให้ก็จะขึ้นไปห้องผาเพียงแล้ว นานก็จะไปจะเอาโอเคค่ะ ทำนี้เนาะ ไป
เพื่ออะไร
นั่งอยู่นี่เรานั่งเออ
อยู่เทิงบ่ เพิ่นนั่งท่าล่ะ
นั่งถ่ายอยู่ว่าอยู่เนาะ
บ่เพิ่นท่าไม่ได้
มากระบูเต้ว่าว่า
<laughs>
ถ้าช็อตสุดท้ายท่านเห็น
เอาไปลุยต่อ
ไปขึ้นไปครับ
พอดีเพิ่นโทรมาตามแล้วเพิ่นพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เราพร้อมที่จะไปรับคาราวานยาลงมาแล้ว <laughs> ยาสมุนไพรครับพี่น้อง
ไป
ครับผมไปลุย อีกชั้นสุดท้าย โอ้ย ลมออกหูแล้ว ฮะ และแล้วเราก็มาถึง จุดสูงสุดจนได้ ตามไปห้องม่องเลยครับมื้อนี้ ที่จริงว่าสิมาลัดกันอยู่นี่เนาะ เพิ่นให้ไปพุ่นกับไปพุ่นละไป ย่างไปประมาณกิโลนึงครับ เดินเท้าอีก1 กิโลก็ถึงจุดหมาย
หมาจุดบอก แต่ก่อนทางงานเราถึงเขาไปพูด เส้นทางเนาะ
หลงทางแล้วครับ
แล้วบ่ หลงกันแล้วบ่เฮ้ย
หลงทางทางไปแคมป์ของพระอาจารย์ จำบ่ได้ว่ามันเข้าจุดใด วกไปวนมาสองรอบแล้วครับ <laughs> เฮ็ดจังได๋วะนี่ โอ้ยามสิลงนี่แป๊บเดียวนี่ เอิ้นก็บ่ได้ยิน ลองโทรติดต่อโทรหาเลย เขาเข้าไปมั่วซั่วบ่ได้เสียเวลานี่
บ่เนี่ย
เพราะว่า มันมีจุดใกล้ๆนี่นะ
นี่เป็นไงฮะโคตรไกล แถวนี้แหละเขาอยู่น่ะ
แถวนี้คือบ่ได้ยินซะ
นี่ บอกทางเขาทางป้าเขาโทรศัพท์นี่ จะโทรศัพท์เลย
สื่อสารกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ
อืม
เอา
หาก็
<laughs> ยังโชคดีครับภูเขาสูงลูกนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ ถ้าไปลูกอื่นนะบ่มีครับ
เจ๊จะชอบขี่เสือคน
อยู่นี่มี พอได้ติดต่อ
อ๋ออยู่แคมป์บ่ เอาขึ้นย่างมากคือเห็นขึ้นย่างไปเลยรู้อยู่บ่ แจ๊กก็ย่างกายมาเลยบ่เห็นเลยฮอดรูปผู้ใต้ผู้ แน่กลับขึ้นมาแต่ประกับมาพี่
โอ้ย ไป
เห็นทำไมง่ายโชคลาภ ฮะ ย่างย่อขึ้นมาแต่คือเห็นอยู่ว่าไม่เจ็บไม่
เอา ถามเพื่อนว่าสิถ้าฮ้องได้ยินเสียงอยู่บ่ให้ฟังเสียงฮ้องดีๆหน่อย
ฮะ ตัวมะโกบ่ โอ้ไม่เปื่อยไม่เปื่อยผู้ข้างนอกไม่เปื่อยข้างนอกเดี๋ยวกำลังหาไม่เปื่อยอยู่ เฮ้ยฟังในคอมามึงเด้อ
เออไปวันนี้ <laughs> เอาเจอแล้วครับวันนี้โอ้ย
หาแทบตายบ่
เออ เขาย่างกายเนาะพากันย่าง
แล้วเขา พอตัวไม่เปื่อยเขาพูดเดี๋ยวเห็นแล้ว
พากันย่างเพลิน
จำเสียงได้แล้ว
ชมบรรยากาศเพลินๆเลยกายมองเลย
มาครับมาครับ ตามเสียงแมวครับตามเสียง โอ้ไม่ใช่